หูให้สเปคแบบนี้โกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย เปิดตัว Redmi K50 Ultra มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ได้หน้าจอ AMOLED 120 Hz กล้องหลังจัดเต็ม 108 ล้าน แบต 5,000 พร้อมชาร์จไว 120 วัตต์ ในราคาเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้น ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์กันด้วยนะ จบจบผมนี่รอเลยครับ ล่าสุดทุกคน redmi ได้เปิดตัว Redmi K50 Ultra ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการ บอกเลยว่ารอบนี้สเปคที่ให้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ยอมรับเลยรุ่นนี้ แถมราคาเปิดตัวในประเทศจีน คิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 15,000 บาทเท่านั้น แต่สเปคที่ให้มาเกินราคาจริงๆ รอบนี้นะครับ Redmi K50 Ultra จะเป็น smartphone เรือธงจากแบรนด์ redmi นะครับเผื่อว่าใครยังไม่รู้นะ redmi ก็คือแบรนด์ย่อยที่แยกออกมาจาก Xiaomi นั่นเอง ในรุ่นนี้นะครับ สเปคที่ให้มาจะมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 8 Plus Gen 1 RAM ให้มาแบบ LPDDR5 แล้วก็หน่วยความจำเป็นแบบ UFS 3.1 ด้วยนะครับ หน้าจอรุ่นนี้บอกเลยว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ เหมาะกับสายเกมมากๆ มาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้ว ได้ refresh rate จอ 120 Hz แล้วก็รองรับการแสดงผล HDR10 กับ Dolby Vision ด้วยนะครับ แบตรุ่นนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จไว 120 วัตต์ แล้วก็สำหรับสายเกมในรุ่นนี้เขาก็มีระบบระบายความร้อนแบบ VC Cooling ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ มีพื้นที่กระจายความร้อนไม่ถึง 3,725 มิลลิเมตรด้วยนะครับ โดยทาง Redmi เขาเคลมไว้ว่าเพื่อนๆเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเกม Genshin Impact frame rate ไม่ตกแน่นอน ถ้าความร้อนสูงถึง 46 องศานะครับก็ในรุ่นนี้เรื่องของตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาตัวเครื่อง 8.6 มิลลิเมตรน้ำหนัก 202 กรัม ลำโพงเนี่ยมาจะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอแล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วยนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆที่ให้มามาพร้อมกับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 มี NFC มาให้แล้วก็ยังมีในส่วนของ IR Blaster มาให้ด้วยนะครับส่วนเรื่องกล้องที่ให้มาในรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์ได้กล้องหลัก 108 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 8 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ 2 ล้านนะครับ เซ็นเซอร์ที่ให้มากล้องหลักมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Samsung HM6 นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องหน้าที่ให้มารุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 596 นั่นเอง Redmi K50 Ultra จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไป รุ่นที่เป็นรุ่นปกติ สีดำ สีน้ำเงิน สีเงินเนี่ยนะครับ ในรุ่นเริ่มต้น RAM 8 ROM 128 เปิดราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 15,000 บาท ส่วนรุ่นท็อป RAM 12 ROM 512 เปิดราคา 3,999 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 21,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ราคาดีมากๆเลย ส่วน Redmi K50 Ultra รุ่นที่มีการจับมือกับเบนซ์รุ่น Mercedes AMG เนี่ยนะครับ มีราคาเปิดตัว 4,199 หยวน กับในรุ่น RAM 12 ROM 512 หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 22,000 บาท จะมีราคาแพงกว่ารุ่นสีปกติอยู่ราวๆประมาณ 1,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 1,000 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจ อยากจะให้เข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสเปค ทั้งดีไซน์ที่ให้มา แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของกล้องก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวสำหรับในรุ่นนี้เข้ามาวางขายเถอะนะ อยากจะได้ อยากจะลองจริงๆ ยังไงก็รอติดตามกันนะจ๊ะ